ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนนั้นฮือฮาเป็นอย่างมากหลังจากที่เน็ตไอดอลชื่อดังอย่างสิตางศุ์ บัวทองที่ภายหลังนั้นเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดภาพทำศัลยกรรมครั้งล่าสุดออกมาโดยได้ออกมาโพสต์ภาพแรกหลังจากที่เจ้าตัวนั้นหน้าบวมเต็มไปด้วยผ้าพันรอบศีรษะในระหว่างที่กำลังทำศัลยกรรมต่อมาสิตางศุ์ บัวทองก็ได้โพสต์อัปเดตใบหน้าหลังจากที่ศัลยกรรมมาได้สามวันซึ่งพบว่าผิวหน้าเริ่มตึงไม่มีรอยเหี่ยวย่นความบวมนั้นลดลงเยอะมาก พร้อมกับไลฟ์สดระบุว่าเรามีเราโชว์ความหวานที่สามีนั้นดูแลเป็นอย่างดีคอยป้อนข้าวป้อนน้ำให้จัดยาให้ทานตลอดงานนี้ทำเอาสามีนั้นหลงรักหัวปักหัวปั๊มแน่นอนและล่าสุดในรายการของวันบันเทิงสิตางศุ์ บัวทองก็ได้ออกมาเปิดใจพร้อมเผยให้เห็นใบหน้าล่าสุดหลังจากที่ศัลยกรรมมาโดยตอนแรกจะเอาแค่ดึงหน้าประมาณราคาก็ เก้าแสน กว่าบาทแต่ดึงหน้ามันยังไม่พอมีโครงอื่นๆเบี้ยวเลยต้องตัดโหนกตัดกรามมาเติมคางตัดปากล่างซึ่งตอนนี้ปากก็เริ่มเข้าที่แล้วส่วนตานั้นไม่ได้ทำเดี๋ยวดึงหน้าแล้วจะได้ตาด้วยพอเก็บหน้าจบงานก็คือสิ้นเดือนจะไม่มีรูตรงหน้าแม่อีกอันนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่จะโปรโมทว่าในไทยนั้นก็มีดึงหน้าแบบเกาหลีจะได้ไม่ต้องไปเสียหลายล้านแต่หน้าตนนั้นก็ตกถึงสี่ล้านซึ่งก็มีสปอนเซอร์ใจดีออกค่าทำให้ด้วยนอกจากนี้ในบัญชี TikTok ยังได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโออัปเดตความสวยของสิตางศุ์ บัวทองพร้อมยังแต่งสวยให้เพิ่มบอกเลยว่างานนี้กลายมาเป็นคนละคนสวยจนแทบจำไม่ได้เลย